สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว กรรไกร กรรไกรแบตเตอรี่อเนกประสงค์ สามจุดหก โวลต์ ครับ ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ใช้ตัด ลูกฟูกหนา ห้า มิลลิเมตรได้ ตัดไนลอน ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรได้ ตัดเสื่อ หนา หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรได้ ตัดพรมหนา สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรได้ ตัดเรซินฟิล์ม สอง มิลลิเมตร ตัดอลูมิเนียม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรได้ ครับ ความเร็วรอบมอเตอร์ สองหมื่น รอบต่อนาทีนะครับ แรงดันไฟ สามจุดหก โวลต์ เป็นชาร์จแบตแบบไร้สายนะครับ ลองใช้มาแล้วครับ ใช้ก็ค่อนข้างใช้ได้ ครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ สรุปก็ใช้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ใช้ตัดผ้าบางๆ ใช้ตัด กระดาษ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ตัด จำนวนมากนะครับ ถ้าใช้กรรไกรมากๆก็ปวดมือครับ ผมซื้อมาจุดประสงค์ก็คือตัดตัวนี้ครับ ตัดเจียมตัวนี้ เร็วมาก ตัดแป๊บเดียวครับ ถ้าใช้กรรไกรมากๆ มือเราจะปวดครับ ตัวนี้เหมาะมากครับสำหรับคนที่ใช้งานเล็กๆน้อยๆ ที่งานไม่หนัก ครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็กด ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ